โอเคครับ เป็นตาที่สามสิบหกถึงสี่สิบนะครับ ผมก็ไปต้นมาก็มาสุ่มของครับ แล้วก็ไปปรับกราฟิก ผมอยากรู้ว่าถ้าผมปรับสูงในกล้อง แล้วก็ขั้นสูงในเกมมันจะเป็นยังไง
นะ เดี๋ยวพี่ดูแล้วให้ตรงกลางให้เอา
ดูครับ ตาที่สามสิบหกครับ
พี่ปล่อยเนี่ย เวลาเล่นกับพี่
ก็ยิงเรียกครับ มันอยู่ข้างในโกดังผมเลยจะมาเข้ามาในกรง เข้ามาข้างในโกดัง ก็ยิงไปครับ ไปผมก็เจ็บแล้วผมก็เอออะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็ดาวไปครับ แล้วเขาก็ยิงกับเพื่อนผมแล้วเขาก็ร่วงครับ แล้วเพื่อนก็มาช่วยผมครับ
Double kill.
แล้วผมก็พันยาแล้วสักพักเพื่อนก็เก็บไปได้ มาเกมที่สองครับ ผมก็จะว่าจะโคบให้เพื่อน โคบไปครับก็ยิงต่อเรื่องไปนี่แหละ แล้วก็ดาวหนึ่งครับ ผมยิงเขาดาวประมาณสองครั้งผมก็เลยขึ้นมาชุบมาอีก ผมก็ยิงอีกก็ดาวอีก ผมก็เลยตัดสินใจขึ้นไปแล้วเพื่อนก็เก็บได้ครับ
First blood. Triple kill.
มาเกมที่สามก็ว่าจะครบให้เพื่อนด้วย เอ็ม โฟร์ เอ วัน ครับ มันอยู่ฝั่งนั้นผมก็เลยดีดไป
ไม่ ไม่พูด
ไม่ได้ดีดกระโดดยางไป แล้วเพื่อนก็ดาวผมครบช่วยเพื่อนไม่ทันแต่มันก็จะยิงให้ผมผมก็ตั้งไอ้บอก ผมก็อยู่อย่างนี้เลยครับ สักพักแล้วเพื่อนมันก็เหลือตัวเดียว ผมก็เลยตามศพไปเพื่อนแล้วก็จะตามมาอีกตัวเดียว
Double kill.
แต่ว่าเพื่อนเห็นแล้ว เพื่อนก็เก็บมันแล้ว
Triple kill.
มาเกมที่สี่ผมก็โคบให้เพื่อน ไม่มีเป็นชาร์จ ไม่อยากจะซื้อปืนกลัวเขาพลิกกลับ ก็ทิ้งเลือดเห็นเขามาข้างหน้าก็ยิงไป แล้วผมก็ยิงมั่วๆ ผมไม่เห็นไม่ค่อยเห็นตัวเขาด้วยแต่ก็เข้าหัวเฉย เข้าหัวจังหวะนี้ผมก็เลยขึ้นชาร์จเลย แล้วเพื่อนก็ <laughs> ผมก็ไม่ได้คิว ไม่ค่อยได้คิวเลยตอนนี้ปาระเบิดไปปาระเบิดสักพักเพื่อนก็ เอามันไปเรียบร้อย
Triple kill.
มันก็ทำให้ผมอยู่แรงครับ เกมที่สามสิบเจ็ดครับ ผมก็เข้ามาแบบไม่ดูใครเลย
อาจจะเขียนว่าจริง
มันไม่ดูแล้วก็เพื่อนก็ยิงดาวก็เป็นเหลือหนึ่งหนึ่งครับจังหวะนี้ก็พยายามให้เพื่อนเลือดเต็มเหมือนกันครับ
อันนี้ไม่แย่มันดีเอก
ก็ใช้ทักษะทางแล้วแต่บางแล้วแต่เขา ก็ไม่รู้ตอนนี้ก็แพ้เขาไปครับ มาตอนนี้ครับผมไม่มีไม่มีไม่มีเงินซื้อปืนครับไม่ได้ใช้ Desert ยิงครับแล้วผมก็ดาวเขา สักพัก เพื่อนก็ดาวไปอีกหนึ่งคนครับ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งสามครับ แต่ก็ แต่ก็ไม่รอดครับมามาตอนนี้ผมก็ว่าจะโคบให้เพื่อนครับ ก็ยิงเนี่ยมันไม่รู้ว่ามุมเนี่ยนะครับจำไว้นะครับสี่วิธีถ้าเล่นแบบนี้มาเล่นมุมแบบนี้ผม แล้วผมก็ไม่รอดเพราะวงบีบนะครับ เพื่อนก็ใช้ Barrett ไปก็ดาวหนึ่งครับ เพื่อนคนนี้ว่าจะอ้อมครับแต่ไม่เจอก็เลยมาช่วยเพื่อนตรงนี้ แล้วก็ชนะไปในตานี้ครับ อันนี้ผมว่าเห็นเพื่อนซื้อ Barrett มาเล่น Barrett สองคนผมก็เลยขึ้นชาร์จให้ดีกว่า ก็เลยหนึ่งตัวผมปาระเบิดเข้าไปครับนึกว่าอยู่ข้างบน ปาเพิ่มนึกว่าจะรอดแล้วเด้งโดนตัวเองเฉยพันยาสักพักเพื่อนก็เก็บไปได้ครับ
โอ๊ย สาม
พอมาตอนนี้ก็โคบให้เพื่อนอีกแล้วครับ มันอยู่ตัวบนก็ดาวไปหนึ่งครับ เห็นตัวข้างล่างครับปาระเบิดดีกว่าไม่ยิงดีกว่าฟาร์มของชิวๆเลย ก็ดาวไปครับ
กับเบิ้งเลข
แล้วก็ว่าจะไปช่วยเพื่อนอีกตัวนึงแต่เพื่อนก็เก็บไปได้ มานี้เห็นเพื่อนเพื่อนเขาตั้งไอวอลผมก็เลยผมไม่ได้ตั้งไอวอลเนี่ย เขาขึ้นผมก็ต้องขึ้นจะได้ซ้อนกันทันทัน ผมจุดฝั่งนั้นหมดเลย ผมก็เลยปาระเบิดไล่ที่ไป แล้วผมก็ใช้ เอ็ม พี รูดปุ๊บ แล้วก็เขาน่าจะเจ็บอยู่ด้วยก็ดาวแล้วเหลือตัวสุดท้ายครับ เอ็ม พี นี่คือไม่มี skin ปืนคือกากมากครับ กากมากๆแต่มันก็ทำให้ผมขึ้นแพลทินัมสองห้าดาวครับ มาครับตาที่สามสิบแปดครับ ผมก็ได้ซื้อก๊อกครับ แล้วผมก็เล่นแบบอยู่ด้วยกันนะครับ มันก็เลยชนะในด่านปืนพกไปได้ครับ มาตอนนี้ครับ ผมก็ห้าวมากครับเพื่อนผมโหดจัดผมก็เลยอย่างเงี้ยครับนี่ห้าววัดได้ทุกตัวเนี่ยครับ แล้วก็เพื่อนก็ยิงดาวไปหนึ่งก็เลยอีกตัวหนึ่งเขาก็เลือกมาชุบเพื่อน ระหว่างชุบเพื่อน เพื่อนอีกคนนึงก็เก็บไปได้แล้วครับ มาจังหวะนี้ครับ ผมก็เห็นมันมามันรีบจัดอะครับ มันมาบุกชาร์จก็ยิงดาวไปครับ เหลือหนึ่งตัวครับ แล้วก็หมดไปแล้วครับไม่รู้ใครยิงมาตานี้ครับ ผมก็ยิงไประเบิดผมก็โยนลงไปครับ แล้วผมก็ดาวตอนปาระเบิดด้วย
First blood.
แล้วเพื่อนก็ชุบผมครับ แล้วผมก็หาอีกตัวหนึ่งอยู่นะ แล้วผมก็หาตัวมายิงมันครับ ก็เรียบร้อยครับ ผมก็ทำให้ผมขึ้นแพทสามครับหนึ่งดาว นี่มาครับ เริ่มเกมที่สามสิบเก้าครับ ผมซื้อปืนไม่ทันครับ ผมไป เออไปไหน <laughs> ผมก็ยิงนิ่งๆครับ เหมือนบอทยิงอะครับนี่ยิงนิ่งมันนี่แหละ เหมือนไหมผมเหมือนไหมเหมือนอยู่นะ ผมว่าผมเหมือนบอทอยู่นะ แต่เพื่อนก็ยิงเก็บมันไปได้อยู่ดี พอมาตอนนี้ครับ ผมไม่กลัวหรอกครับ ผมปืนเนี้ยผมชาร์จได้นะ มันเหมือนมันเร็ว มันรู้วัด นี่ครับ ก็เข้าหัวไปสองนัด ก็ดาวไป แล้วเพื่อนก็เก็บไปได้อีกตัวหนึ่งครับ มาตอนนี้เพื่อนก็ผมก็ตายก่อน ผมไม่ให้ผมดูช็อตกากผมหรอก อันนี้ก็ไม่ไหวครับ ตัวหนึ่งครับ ใช้ เอ็ม พี สู้ก็แพ้ไปครับ มาตอนนี้ก็ปาระเบิดไปครับ ดาวสองครับ ดาวสองก็เลยเข้าชาร์จครับ แต่แบบไม่ชอบตั้งไอวอลครับ ก็แตกไปตามสภาพนะครับ นี่แต่ว่าเพื่อนก็โคบหลังให้แล้วก็ก็ชนะไปตานี้ ต่อมาครับตาที่ผมต้องถ้าตอนนี้ชนะก็ชนะเลยครับ ผมก็ใช้ซองพวงยิงไกลไปเลยครับ ผมยิงผู้หญิงคนนี้ประมาณหกนัดตายครับ แล้วก็ทำให้ผมขึ้นแพทสามสองดาวครับมาครับตาที่สี่สิบผมซื้อก๊อกมาครับ แล้วผมก็ยิงมัน แล้วมันก็รุมผม แล้วผมก็ไปแอบอยู่หลังบ้าน แล้วมันก็โดดมาหนีจากเพื่อนผม แล้วมันก็ตายครับตัวสุดท้ายครับ มันก็ไม่รอด พอมาตอนนี้ผมก็ยิงใช้ปืนเนี่ยนะครับ ปืนชาร์จยิงไกลครับน้องๆไปครับ ตอนนี้มันไม่ล็อกเป้าตัวที่ใกล้ๆผมมันไปล็อกตัวนู่นแล้วผมก็แพ้ไปครับ แต่ว่าเพื่อนเราโหดจัดประหลัดบอกครับตอนแรกจะว่าเขาอยู่ไม่ไปชุบเพื่อน แต่เขาคือโหดโหด อีกตัวหนึ่งครับเขาก็ดาวครับ แล้วอีกตัวหนึ่งของที่เขาก็เสียชีวิต ผมไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ไม่อยากหายใจมั้ง อันนี้ครับ ก็ดาวครับ ก็เหลืออีกสี่คนแล้วก็หายไปเร็วมากเลย มานี้ผมก็เคาะไกลครับ แล้วผมก็โดนเขาสอยหัวผมแล้วผมก็ดาว ก็เหลือสองหนึ่งครับเขาเพื่อนก็ปาระเบิดไล่ที่ครับ พาไปมาโดนเฉยแล้วก็ตายครับ แล้วทำให้ผมขึ้นแพทสามสามดาวครับ